สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวพัดลมจากแอป Shopee ราคา 209 บาทกันนะครับ ทั้งหมด 3 ระดับ ระดับที่ 1 สีส้มอ่อนๆ ระดับที่ 2 สีน้ำเงิน ระดับที่ 3 สีขาว มีไฟแสดงสถานะการชาร์จแบตอยู่ตรงนี้ ใครที่สนใจสามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบการรีวิว ใครอยากให้รีวิวอะไรหรืออยากให้ทำคอนเทนต์อะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอได้นะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่จะลงในช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย